เฮ้ย ยิงยิงมันดิยิงมันยิงมันเอาปืนไปยิงมันลูกเอาปืนยิงมัน
โอ๊ย โอ้โฮ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย เฮ้ยนี่นี่นี่ นี่นะคิกกระโดดสกายคิกนี่ นี่เอ้า
ทำเหล็กทำเหล็กทำเหล็ก
เดี๋ยวเมื่อกี้ใครพูดอะไร
ใครพูดอะไร
คือเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่
โอ้ย โอ้ยโอ้ย เอ้ยมันเหยียบอีกโอ้ยตายเลย
<chuckles> เฮ้ย มันไปคนละทางว่ะเจ๊ลงล่างลงล่างลงล่าง
เอา โอ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง
เฮ้ยอยู่นู่น มันจะทันไหมวันนี้
เดี๋ยวจะทันไหมวะ
มันจะทันไหมเนี่ย
จอดก่อนจอดก่อน นั่นไงป้า ขึ้นเลยเอ้ย
โอ้ยจะติ๊กกี้บอม
หนึ่งสองสาม ทุกคน มาเลย โอ้ย
อะไรวะ อะไรใครใครทำอะไรใครทำอะไรเฮ้ยระเบิดระวังระเบิดระวังระเบิดระวังระเบิด
นี่ นี่
ขอ
โอ้ย
อย่าเล่นอย่าเล่นระเบิดมันอันตราย
โอ้ย
ระเบิด
อืม
โอ้ย
โอ้
ตำรวจตำรวจดูตัว
ย ติ๊กกี้บอมไม่กินหน่อยไป นี่แหละ
โอ้ยตำรวจ
นี่ โอ้ยโอ้ย
เอื้อ เอายามาจากไหน
นี่
เอื้อ
บิวเก็บจักรยานดีกว่า เฮ้ยชิ เฮ้ยยาโอ้ย
เอาบอ
ล้มเลย
บอ เฮ้ย ผมนี่ขโมยรถแหละ
ไปแล้วเว้ย
อะไรวะขับโอ้ย
อุ้ม นี
โอ้
่
โอ้ยโอ้โหรถแม่งไหม้อะ <chuckles> รถเขาไหม้ข้างอ่ะเตี้ยเนี่ย
นี่
อืมอะไร
โอ้ยอุ้ย
เฮ้ยมันต่อตูดอุ้ย
อุ้ยเกือบ ไปนู่นเลย
<laughs>
ไปนู่นเลย
<laughs> แล้วมันจะต่อตูดยังไงนะ
เอ้ยได้ด้วยเว้ย
ตูดได้ไง
เอ้ยต่อได้ด้วยเว้ย วู้ฮู้
อ้าว
ตูมอุ้ย
โอ้ยตาย
โอ้ยตายเลย
ตาจะไหลตูดโอ้ยไง
ตายเลย
อะไร <laughs> เราบอกนายแล้วไง
โอ้ ทำไมเธอฆ่าเขาเหรอ
บอกแล้วไงเตะเตะซ้ำเลย
นั่นน่ะนั่นน่ะตรงนั้นน่ะลงโอ้ย
แรง
เออนั่นน่ะ
ไปเลยฮะลงไปเลยฮะอ๋อ
โอ้ย
<laughs> แล้วลงรถทำไมเนี่ย <chuckles>
รถจมน้ำ โอ้ไม่จมไม่จม ขึ้นมา
เออขึ้นดิขึ้นดิเฮ้ยขึ้นไม่ได้อ่ะขึ้นไม่ได้โว้ย
โอ้ย
ว่ารถเฉยโอ้ยขึ้นไม่ได้
วู้ฮู้ โอ้ยโอ้
เออตายซะกัน
ยปิว ปิว
ชีวิตแม่ง
ปิวโอ้ยตกตาย ตกเขาตาย
ไม่โคตรไก่เลย
โอ้ยโอ้ย กิ้งไม่หยุดเลย ไหนวะทำไมไม่เห็น
ปลดล็อกอะไรก็ไม่รู้เต็มเลย
อ๋อเจอละ นี
นี่ไงอุ๊
่
ยนี่ไงมอไซค์มอไซค์
มอไซค์ต้องเป็นของข้า เอ้ย
ไหนวะมอไซค์เฮ้ยให้มีนักเดินทาง
นี่ เอาเลยเอามาเลยเอามาเลย
เอามอไซค์ก่อนเอา
นี่
เอามอไซค์
หลบหลบนี่
เอ้ย
โอ้ย โอ้ย
ปืนเหรอใช้ใช้ปืน
โอ้ย
ใช้ปืนเล่นของแรงเล่นของแรง
โอ้ย โอ้ ย เปลี่ยนปืนไม่ทัน มาแล้วนะมาแล้วเฮ้ยเจอสองทาง
โอ้
ขี่ขึ้นขี่
ย
ตำรวจเมื่อกี้ตำรวจมันพูดว่า
ว่ะเที่ยมันเอาว่ะ
son of bitch
เที่ยมันเอาว่ะ
โอ้ ย แล้วแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาเร็ว
โอ้ย
ตายจับ
ยิงตำรวจ
ตายเลย
โอ้โห
โอ้ยต้นไม้โอ้ย
โอ้ย อีเหี้ย
ต้นไม้
โอ้ย เตี้ยเตี้ยยิงฮอเร็วเตี้ยเอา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 ขับฮอเร็ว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 
ไปแล้วไปไป โอ้ยตาย โอ้ยโดนสอยเลย
โอ้ยอยู่ดีก็เป็นลมแดด หาทางขึ้นกัน
นี่ไงทางขึ้นไงขึ้นไปเลย
มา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  เดี๋ยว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 
ตายตายตาย
เอาไม่ไป ไม่ไป
ตาย
หนัก
โอ้ยโดนยิง
ไม่หนัก ไม่ขึ้นแม่งละ
ไปดิตำรวจยิงอ่ะ
ไปรถก่อน อือหือรถชน
โอ้ย โอ้ยตัวติดไฟเลย โกดไรเดอร์ รถเสียเลยรถเสียเลยนี่รถเสียเลยเสียเลย
เอา อุ้ยอุ้ย
ปึ๊บปึ๊บ
อุ้ย
นี่